มาเจ้า เอฟ ซี กินข้าวด้วยกันลำๆเจ้า พอลุงนี่เมาป๋าแอ๊บนะ
ลำเนี่ยนะครับ
โอ้โห คือ เอฟ ซี พอเนาะ นี่
ตะกี้เตละนะครับ
สุดยอด อืมใส่เอี้ยกับลุง
ใส่อะ ใส่มันธรรมชาติแล้วมันได้อรรถรสในการกินมันหอมไม่ตองไปเลย
ธรรมชาติเลยกัน ได้ค่ะ
ครับ
อืมนี่มะเขือส้มนี่ป่าน้อยใส่ได้หมดเลยลุง
ขนาดใบตองยังหอมมืออี้นะเอฟซีเนาะ
อืม ขาดอย่างหนึ่ง
ขาดอะไร
ใบขมิ้น
โอ้ถ้าใบขมิ้นแหมซ้ำหอมเหมือนเขาก็ถึงแอปอีหวกอะเนาะ อันนี้อันนี้ก็คือแกงน้ำส้มใส่
ป่าน้อย
ใส่ปลาน้อยใส่กุ้งที่แม่ครูแกงนะครับยังมีอยู่นะครับ
เจ้า สุดยอดเลย อืม
อืมมันได้กดลำเอฟซี
เอาลุง หน่อส้มก็ดีกิน
แกงน้ำส้มไปก่อนนะ
ปลาแอปก็ดีกิน มันจึงลำเหมาะขนาดนี้เจ้า เอฟ ซี
แกงน้ำส้มนี่นะ ครับบอกแป้งนะแม่ครูเนาะ
บะแข้งบะเขือ
อืม
มันเผ็ดเนี่ยมันเปิง
แตง เนาะ
แตง ถ้าแป้งน้ำพริกหน่อส้มเนี่ยประกับแผวปีเพื่อนน่ะลุงเนาะ
อืม
เหมาะขนาด
แกงน้ำส้มทำเนาะ
อันนี้แบบนี้
อืมครับไปถึง อืม
ยอดผักกันหินนี่จูมันกระแตะ ผักป้อมนี่
อืม
ลุง ผักป้อมหือ <laughs> เข้าที่มือ ก็บอกว่าอย่างนั้นไปแง่นมือ
แต่เจ้านะ
เป็นได้ลุง
อันนี้คือพระเอก
อืม
เจ้านะแต่งมาส้มคือพระเอก
เดี๋ยวนี้เหรอ
มาเจอแอปนี่ก็นางแอป <laughs> ก็อีแอป เหมาะ
สุดยอดเลยเนาะลุง อืม ตอนใหญ่เบิ่ม
ป่าเป็นตัวแอป แอปกุ้งมันไม่กระป่า
เนี่ยลุง บะเผ็ดบะเค็มบะจาง
ครับ
เหมาะขนาดเลย
แอปรวม
หอมใบมะกรูดด้วยปะทู
แอปรวมสัตว์น้ำ
อืม อืม
อืม
อะไรที่กินเนี่ยสุดยอดเลย
เป็นปลาเป็นตัวนะ ทำเต้นนะครับ
อืม เอาลุงนะ อืมอืม
นี่ได้มันเกลือเนาะ
นี่หันก็ลุงว่า ไม่ครัวใส่มะเขือส้มนี่ยังอ่ะ ไปใส่แล้วลำก่อน
ลำจะอีรู้เอฟซี
อืมอืมบอก เนี่ย มันก็ออกป่าออกอีห่วงอะไรลุง
ครับ
เอาไปกินในห้วยในห้องกุมปะโท
มี
เดี๋ยวนี้นะ
พักอย่างมาครับเนี่ยก็ลำไปอย่างอย่างอยู่
ถ้าเขาไปอยู่ในห้วยในห้องนะลุง
ครับ
ตาม ตามห้วยตามห้องมันจะมีผักกูด
ครับ
เนาะ
อยู่ในป่าในห้วย
อืม เย็นเย็นๆเนาะ
นาแรง
สักวันเขาไปเนาะลุงเนาะ
ครับ
ไปในห้วยนะโอ้ถ่ายให้ เอฟ ซี พอเนี่ย
ครับ
พอน้ำ น้ำไหลน้ำตกน้ำห้วยน้ำห้องนี่มันเย็น
นั่น
สุดยอด
อืมไอ้ป่านี่ลำแต่
อืม ขายได้กับลุง
โอ้ได้ไหมครู หายเลยเนี่ย ขออนุญาตกำหลวงหลวงเลย มันไม่ได้กินจะอี้มาเมินแล้วของกินบ้านเฮา
เจ้านั่นละอืมบักค้างลง
ปลากุ้งเนี่ยนะ
กีบตึงตองมันนะ
ถือว่าเป็นของเขียมของหายากในยุคนี้นะครับ
แม่น
ประมาณสมัยพ่ออุ้ยแม่อุ้ยแต่ก่อนนี่กลางทุ่งกลางนาได้ถึงปลาถึงกุ้ง
จนหอดตะก่อนนะเจ้า สวยเป็นละอ่อนนะ
อืม
แม่ครูเป็นละอ่อนนี่ลุง
อืม
ไปตึ๊ดแค่ ตำน้ำห้วยน้ำห้อง
อืม ครับ
โอ้พ่อ ได้ปลาสบู่ปลาจอมทรายมีกุ้งมีเนียว
อืม อืม
ปลากั้งปลาลูกปลาหลิม
ครับ
อ่ามันมีตามธรรมชาติเลย เลี้ยง
ประเดี๋ยวนี้อินนี่ก็บอกใครมีละเนาะ
ชีวิต จากชีวิตของ คนเจ้าไร่เจ้านาเนาะ
ครับ
มีความสุขนอนอยู่อย่าอีกกินอย่าอีก อืม
แกงน้ำส้มกระลำเอฟซี
<laughs> เก่งนะส้มกระลำ
นะนี่อันนี้กระดองปูน่ะ
ที่เห็ดโถดินมันนะเจ้า
นะ แกงน้ำส้มกระดองปู อันนี้จะกินกินนึกกระดองได้ได้ก็หาปูเนี่ย
<laughs> ได้ลุงมันมันก็ลุงมันจะนั่นเที่ยวลุงนะกะ อืม ปูน้อยเนี่ยกินทั้งหมดเลยก็ได้
อืม
กินได้ไหมก็
เกี่ยวได้อยู่
อืมเที่ยวลุงดีอยู่หรอ
แคลเซียมไคโตซาน
อืมแม่นอันนี้ลุงหันก็กินได้หมดเลยกีบมะเขือส้มใส่ตัวโอ้โหนี่อันนี้ปลาน้อย
อื ม ล้ำครับ
อืม
มาเนอร์ เอฟ ซีลืมห้อง
จะ
เอฟ ซี
ลืมห้อง เอฟ ซี อยู่ใกล้อยู่ไกล
โอ้จะหมดห่อแล้วเนี่ย
<laughs> พี่น้อง
โอ้โห
พี่พี่น้องๆฮะ
จะเสี่ยงใจนำเดินอ่ะ
เสียงแต่ขนาดห่อใหญ่อีนะ
อืม
อืม ลุงนี่บ่เคยกินนะยังจะอีกำเดือนอ่ะ
เหมือนละ
วันนี้เป็นไงมันลำกะ
ลำสุดยอด
อืมก็เตือนนี่กินข้าวอย่างกับแมวดม
ข้าวป่านะครับ
วันนี้นี่เจออย่างก็พอ
อืม
ก็มันลำตัว ไอ้ซื้ออยู่ใกล้อยู่ไกลเนอะเชียงใหม่ลำพูนลำปางเมืองแปะเมืองน่านพะเยาแม่ฮ่องสอนแม่แจ่มดอยเต่า พี่น้องอำเภอลี้พี่น้องลำปาง
โอ้ถ้าจะเอ่ยนี่ <laughs> เห็นนักอยู่ไม่ได้เอ่ยคำแม่น
ทั่ว ทั่ว ทั่วประเทศทั่วเมืองนอก
ทั่วประเทศทั่วโลก ครับ
โอ้ทั่วแถว
หมดอะ
ทั่วโลกมันเนาะหันหมดแล้ว
ครับ อยู่ที่ไหนหันหมด
ถ้าเปิ้นพอนี่นะถ้าเปิ้นบ่พอก็ไม่ได้หัน
ครับ ครับ กินข้าวครับ
เจ้ากินข้าวด้วยกันเนอะทิพวรรณ จันทร์สวยกินข้าวเพื่อเนอะนะเจ้าเอฟ
กินเพื่อเอฟซี
ซีทุกท่านทุกคนนะเจ้า ช่วยกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจ อ่ากว้างๆเอาเข้าใส่มัม อืม